เอาไม่เอาก็ต้อง
อันนี้ขายหรือว่า
ไม่ขายค่ะ แจกค่ะ แต่ยังไม่ถึงเวลานะที่รักนะ
อ๋อ
รักนะจุ๊บจุ๊บ
โอเคอัน
ไม่เป็นไร
แจกฟรีค่ะฟรีเลยค่ะ
แป๊บนึงก็มีตากา
เดี๋ยวหมุนรอเนาะ
ค่ะ นี่แหละอร่อย
กล้องไอโฟน
อืม
เอออร่อย
ของอุปกรณ์มาจากเมืองไทยหมดเลย
กระทะเกาหลีไหมอะ
อ่าอันเออนี้ไม่ได้
ต้องมีตากา รอสักครู่เออรอสักครู่
อืม
สะดุดสะดุดความสวยค่ะสาวงาม สวยสามสวยขนาดนี้สะดุดไม่รู้
ใช่ค่ะ
ฉลาดเว้ยรู้ด้วยรู้ฉันรู้ด้วย
ผู้ฉลาดจังอ่ะ
มันไม่ถึงใช่ไหมเจ๊เจ๊นั่ง
รู้ว่าเป็นน้ำผึ้ง
ไหม
เออ
ยืนไหมคะยืนลองยืนกันไหมคะเรายืนกันไหม
บอกไม่ได้เรารู้หมด
อันนี้อะไรอ่ะ
พยายามอยู่นะเจดีลง
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
มู มู
หมึกที่ไหนล่ะหมึกที่ไหน
โอ้ยสวย
มะพร้าว อ๋อ
อันนี้อะไรไหนล่ะ
ไม่ถามอะ
ไม่เลิกชมตัวเองเป็นบ้าอะไรไม่รู้มาหยุด
อ่ะผลไม้ใช่ไหมอันนี้อะไร
พอก่อนมาเลีย
ไม่รู้ไม่รู้
อันนี้บะเขียบ
ปากเขียบ
ใช่ รู้จักบะเขียบป่ะ
พี่หมิงพี่พลอย
อันนี้มังคุด อันนี้มะเขียบ
อ๋อน้อยหน้า อันนี้ไม่มา
บักเขียบ
บะเขียบ
บักเขียบ
ไม่ชอบกิน
คนไทยเรียกมะมะเขียบ
แต่คนแต่ถ้าคนชอบก็ชอบ ไม่ชอบกินเม็ดมันเยอะอ่ะ
ยังจะมั่ว
อร่อยค่ะอร่อย
อ่า บักเขียบบักเขียบ
เขียบน้อยนะ
ทำไม
ระวังมันเต็ม
ฮะ
ฝรั่งคือบักซีดา อันนี้หนูรู้
ไม่ใช่ ไหนหน้าฮะ
อันนี้ใครให้คะ ดอกไม้
ซื้อมาจากไดโซ
ไหน ซื้อจากไดโซ
네, 태국 과자.
ก็อร่อยอยู่นะ
โอ้ย
ฝอยทอง เอามาเยอะไหม
ต้องไวมันชีบอกว่าใครจะแต่งตัวให้น้องพลอยแล้วคะ
เยอะอยู่ อ่ะ คนละอัน
ไวมัน
ให้น้ำกิน
งอน
อ่ะ
ยังไม่ถึงเวลาแจกนะเนี่ย
มันใช้เวลาขนาดนี้มันยังไม่แต่งตัวเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ถึงเวลาแจกแต่ให้ ด้วยความเสน่หา
ทุเรศค่ะ
เขาป้ายบอกเขาเลยให้ยังไม่ถึงเวลาแจก
มันน้อง เรื่องพลอยเหงา น้องพลอยรู้สึก
หล่อเขาเลยให้
เศร้า น้องพลอยอยู่คนเดียว
ตรงไหนอะ
ตรงไหนวะ
วันนี้เขาบอกว่าดังมากเลยนะ ที่ปั้นเนี่ย
อร่อยไหม
อันติดอันดับ
หวานเหรอ
อร่อยไป
ที่ปั้น
ซื้อเมืองไทยนะ
เลย
เออ